ค่ะวันนี้เราจะมาแจ้งข่าวเรื่องกิจกรรมนะ
เซตนี้นะครับ
เห
ที่แล้วนี่เสิร์ฟ
คือเราก็ดูบอลเล่อยู่นะคะ
มือนซ้อมนะครับรับเองนะครับรับบอลแรกเองแล้วก็ตบเอง สุจีครับ
ขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะคะ
อยู่ข้างหน้า
อุ้ย
ตีนี่เหมือนมองคู่ต่อสู้ด้วยว่าอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็บังคับลูก
ครับ
โอเคนะ
ก็ถือว่าบอลแรกเราดีครับ
คือเราบอกว่าครบ 50 คนใช่ไหมแล้วก็
ก็ทำให้บุกไม่ได้แต้ม
ขอเปลี่ยนมาเป็น
นี่ก็ต้องถามตลอด
5รางวัลตอนแรกเราบอกว่า3 รางวัลเราขอเปลี่ยนเป็น
อัชราพร ที่แล้วพักยาวนะครับกลับมา
5รางวัลแล้วกันนะคะ อีก 2 รางวัล
ดูมั่นใจไหมโอ้โหนิดเดียว
อีก2 รางวัลข้างหลังเนี่ยขอเป็นของไม่แท้นะ3รางวัล3รางวัลคือของแท้
อัชราพรก็19 นะครับอายุเธอได้ 19 ปี
และอีก 2 รางวัลคือของไม่แท้นะคะ2รางวัลข้างหลังนะคะ
ประสบการณ์มาเจอกับทีมอย่างเกาหลีใต้นี่ถือว่าเป็นรอง โอ้โหถอยแล้วรับนะครับ แก้ไขครับแก้ไข
ตบหนักเลยครับตบใส่เลยครับ5-7ครับบอลแรกไม่เข้าครับเมื่อสักครู่
ตบหนักบอลลักษณะอย่างเมื่อสักครู่มีติดมีออกได้ง่ายนะครับ
ครับ
แต่ก็ต้องเสี่ยงเพราะว่า สักครู่นำ3คะแนนนะครับ
ครับ
สุจิเซิร์ฟ
ยอดเสิร์ฟยอด
โอเคนะคะ รางวัลที่1กับรางวัลที่ 2จะเหมือนกันนะคือรางวัลที่1 กับรางวัล
เผลอไม่ได้เลยนะครับ ไหล
ไหลหลังได้แต้มนี้ครับทางด้านอี
ที่2 เป็นของแรนะคะ
อีจินครับ
จินครับ
แต่เรามาดูรางวัลที่ 1 ก่อนรางวัลที่1 ก็จะเป็น
6-7 ครับโอ้โหจาก 3 คะแนน 4 คะแนนนี่เขาลดมาเหลือ1คะแนน
ตัวนี้นะคะ แรตัวนี้แรนะ รางวัลที่1ได้สีแดงนะคะ หมีแร
เสิร์ฟนะครับสุจี
หมีแรนะรางวัลที่2
ให้แล้วครับ
นี่
ได้สี
แม่ต้อง
โดนครับ
ฟ้านะคะ
ให้สักที
มาปลื้มจิตครับสั่งให้ครับ
อันนี้ก็แรเหมือนกัน
8-6
ส่วนรางวัลที่3นะคะได้เป็นแล้วก็เอแคร์
ร้อนสุดเหวี่ยงวงแขนต้องพร้อมแต่คงแย่
อันนี้คือมีตำหนิอยู่นะเราขออนุญาตเอาตัวนี้
ถ้ามีคราบเหลืองต้องนีเวีย Black and White พิสูจน์เทียบกันแม้ใช้ซ้ำหลายครั้ง
มาเป็นรางวัลนะคะเพราะว่า จะไม่มีอะไรจะเอามาเป็น
ก็ไม่เห็นคราบเหลือง Black and White แห้งสบายไม่เห็นคราบ
อันนี้แล้วนะ
Nivea Men, it starts with you.
นะคะ
เมื่อระคายคอใช้สเตร็ปซิลน้ำผึ้งมะนาว ออกฤทธิ์เฉพาะที่ในลำคอด้วย3 ประโยชน์ฆ่าเชื้อโรคที่เป็นสาเหตุของการเจ็บคอบรรเทาอาการระคายคอและช่วยให้ชุ่มคอ
เรารู้สึกว่าของบางอย่างเราหายนะ ไม่ได้หายหรอก
เบอร์ดี้โดดเด่นเต็มรสชาติกาแฟไม่เหมือนใคร
รางวัลที่ 3 รางวัลที่ 3เป็นเอแคร์นะ
เบอร์ดี้กาแฟจัดเต็ม
ต่อไปค่ะรางวัลที่ 4เป็นมีเดียมแพนด้านะคะโบแดง
เบอร์ดี้
นิ่มๆสโลนิดนึงรางวัลที่ 5เป็นเนี่ยเป็นเหมือนวิปครีมนะคะ
ครับวันนี้ ขอสินเชื่อรถทุกประเภทลุ้นซื้อประกันภัยที่เงินติดล้อลุ้นรายวันสร้อยคอทองคำหนัก1 บาทและลุ้น
โอเค ส่วนรางวัลพิเศษอีก 2 รางวัลก็จะเป็น
ทองแท่งหมดเขต 30 มิถุนายนนี้ลุ้นทอง5ล้านที่เงินติดล้ออย่าเข้าผิด
เชื้อโรครายล้อมอยู่รอบๆตัวคุณ
รางวัล
เปลี่ยนมาใช้เดตตอลเพื่อการปกป้องที่เหนือชั้น
ที่ 6นะคะ
ทำความสะอาดเสื้อผ้าและลดการสะสมเชื้อโรคได้ถึง 99.9% คุณจึงมั่นใจได้เต็มที่
อันนี้คือเป็นรางวัลพิเศษสำหรับรางวัลที่6นะ รางวัลที่ 6 ก็จะเป็นขนมแบบนี้ 2ห่อ
เดตตอล ปกป้องมั่นใจทุกวัน
ส่วนรางวัลที่7เป็นขนมแบบนี้ห่อหนึ่งนะคะ
ดูกันต่อนะครับยังไม่ตายครับวิลาวันขุดมาได้เป็น free ball ของเกาหลีใต้อะไรครับโด่งไว้
ไอพวกที่ได้ขนมอ่ะ
เล่นบอลเร็วครับ
มันจะได้เป็น
ฮีจิน
สลามเพิ่มด้วยนะคะ
7-8ก็ไม่ให้หนีนะครับไม่ให้ทีมไทยหนีครับ
คือ เราขอมี 10รางวัลแล้วกันนะ
แต้มต่อแต้มครับเกาหลีใต้ดูครับ
รางวัลที่8 ไอ้พวกขนมก็ได้แค่ขนมมาละรางวัลที่ 8นะคะจะได้เป็นสลามสองกระปุก
นี่ครับโดดเท้าเดียวครับตีแน่นอนมากครับ
มาดู
รางวัลที่ 9 นะคะจะได้เป็น
โยฮีเสิร์ฟ มีมือซ้าย 2คนนะครับตอน
สลามจากขนม
หลอกว่าจะเล่นเร็ว
โอ้ ยเต็มเต็มครับอนุมาแม่เด็ดขาดมาก
ว่า
และรางวัลที่ 10
ฝังเลยครับ
ครับ
นะคะจะได้เป็น
ปลื้มจิตหลอกครับ
สลาม1 กระปุกนะคะ
มีความสุขทั้งคนเซตคนตบนะครับ
ครับ
และสลามเรายังเหลืออีกเอาไว้ทำอย่างอื่นแล้วกันนะ
นำ2 คะแนนไปเรื่อยๆครับแต่ว่ายังอีกไกล
เดี๋ยวเราให้ดูเนื้อของสลามกัน
ดูปลื้มจิตเสิร์ฟ โยฮีให้ ฮีจิน
ตัวนี้เพิ่งทำเสร็จยังติดมือนิดนึง
ตั้งมาให้ออนดูมาอีกทีหนึ่ง
โอ้ ลิเบโลยังได้ฮโยฮีทางนู้นครับ
โอ้โหดูคิมเล่นเองครับบอกคนอื่นถอยไปจะเล่นเอง
เนี่ยเนื้อคือเนื้อสลาม
อุ้ยมันไปทางนี้ครับ
หล งครับเพราะบอลทัชเดายากครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรจังหวะนี้ฉลับผิดจังหวะไปครับผิดทางไปนะครับ
คือบางเนื้อมันก็จะไม่เหมือนกันเพราะว่า
เวลาจะเล่นเองอีกตัวคนขาถอยไปจะเล่นเองเลยครับโอ้
เราใช้2สูตรนะคะที่เราทำเนี่ย
8-9ครับ ใจของเสิร์ฟ
เราขอดูสีตรงนี้ก่อน ตัวนี้อีกสูตรหนึ่ง
ให้ หยอดมาเคาะ
อ้าว
ยังอยู่นะครับยังอยู่
โอ้ยอ
อย่าประมาทครับบอลเหมือนจะลงแต่ยังไม่ ถึงพื้น
อีกครั้งหนึ่ง
นี่โอ้โห
คราวนี้ต้อง
ตัวนี้สูตร
ใช้บริการน้องออนครับ
ตัวนี้ก็อีกสูตรหนึ่งนะคะคือ
ต้องใช้บริการน้องออนที่ล่าแต้มจากเกาหลีใต้นะครับ10-8
มันก็มีหลายสูตรนะ
2 คะแนนอยู่ครับ
ตัวนี้ก็อีกสูตรหนึ่งนะคะเนี่ย
ก็ให้2คะแนนไปเรื่อยๆหรือมากกว่านั้นได้ยิ่งดีครับ
ครับ
นุสราเสิร์ฟ
นะคะคือ
10-8 เสิร์ฟปักลงมา
อ้าว ไม่ได้เซตต้อง under ดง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 ไว้ยอดติดเอ้าคิม
และตอนนี้ก็ด้วย
คิมอยู่ตรงกลางยังได้ครับวันนา
นี่แหละคือเนื้อสลามตัวจริงนะคะ
ออนุมาครับโอ้โหแม่เหนียวครับ โอ้สองคนช่วยกันนะครับมาตีทะแยงครับ
เขาเซตกลับหลังให้คนถนัดซ้าย
นะคะคือ ก็
ตี
คนถนัดซ้ายมาอยู่ทางขวานี่มุมตบจะเยอะเลยนะครับ
ถ้าใครอยากจะได้กิจกรรมนะคะก็
ใช่ครับ
นี่ครับอยู่ทางขวา
ช่วยกด
ตีด้วยซ้าย
ครับ
subscribe หรือว่าเรียกว่าติดตามนะคะ
จองวอนนะฮะ
ก็ช่วยกด
มือซ้าย
ติดตามด้วยนะคะ
นะครับลงไปเสิร์ฟครับฮีจินคิมฮีจินู
พอกดแล้ว เราต้องไปด
คะแนนเดียวครับเกาหลีใต้ตาม
ในช่องของคุณนะคะว่าคุณได้ติดตามเราหรือยังเราจะดูทุกคนสมมติว่ามี 100 คนมาเล่นกิจกรรมเราก็จะดูทั้ง
เสิร์ฟได้ครับ นี่ตีใส่ตัวคิมฮีจินเลยครับ
เราก็จะดูทุกคนเลยนะคะ
ชลพร
ดูว่าจะ
ที่มาคอมเมนต์ร่วมกิจกรรม
เรียกความมั่นใจได้หรือเปล่านะครับ
นะ
จาก
สำหรับวันนี้นะคะ
ประสบการณ์นี้อายุยังไม่ถึง 20แล้วเจอกับทีม
ก็ เราขอ
อันดับต้นๆของทวีปนะครับ
จัดเตรียมของที่จะ
ครับ
มาทำกิจกรรมกัน ถ้าเนื้อสลามไม่ดีเท่าไหร่เราก็ขอโทษด้วยนะ
อนุมาเสิร์ฟครับ ติดตะข่ายครับ
อันนี้คือรางวัลที่9เดี๋ยวเราขอจัดเตรียมแพ็ครางวัลก่อนนะคะรางวัลที่9
10-11 ดูจงวอนเสิร์ฟนะครับ
รางวัลที่8ส่วน
ล้น
ล้น
ไม่ รางวัลที่8นะ
โดนครับ
อันนี้คือ
เท่ากันแล้วครับ
ตอนนี้อุ้ย
11 เท่าครับ
ขอโทษนะ ตอนนี้เรากำลังดูบอลเล่อยู่ไทยกับเกาหลีใต้ อันนี้คือ รางวัลที่8
1-1เซต11เท่ากันดูตัวเลขครับ
เกาหลีเสิร์ฟดีขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับเซตแรกครับ
จงวอนเสิร์ฟต่อ
เดี๋ยวนะ ใช่อันนี้มาเกิน
วิ่งเร็วมาก
เดี๋ยวเราขอเรียงตั้งแต่รางวัลที่ 1เลยละกัน
ยังเหนียวครับดักเอาไว้ได้
รางวัลที่ 1
ตั้งให้ตี รับได้ครับเปียนุช
รางวัลที่ 2
ย้อน
ย้อนโอ้โห
รางวัลที่ 3 รางวัลที่ 4รางวัลที่ 5
สวยไหมครับโอ้ ลงครับ ครับสมองครับวิลาวันมา
น่าจะสัก2แต้มไปเลยนะครับแม่งดงาม
ครับ
รางวัลที่ 6
มากครับแต้มนี้ ดูครับโอ้โห
ขึ้นแล้วมาผลักไปข้ามบล็อกเรียบร้อยไม่ทันครับพิมพ์ก็มาไม่ทัน
เฮ้ยไม่ใช่ รางวัลที่ 6 เฮ้ยไม่ใช่
น้ำหนักส่วนสูงนี่เป๊ะเลยนะครับแล้วก็เลือกจังหวะดีมากครับเลือกช็อตเล่น
อัน นี้ไม่ใช่นะคะขออภัย เอาใหม่ รางวัลที่ 1
หัตถยาเสิร์ฟครับ
ที่ 1นะ
ยังนำอยู่
ที่2
โอ้โห
ที่ 3ที่4ที่5ที่6
เสิร์ฟแล้วก็ต้องลุ้นนะครับ
12 เท่าครับเสิร์ฟเสีย
ที่ 7 ที่8
คิมลงไปครับคิมไปเสิร์ฟ
ที่ 9แล้วก็ที่10นะคะ
แรงนะครับ
โอเคนะถ้าใครอยากร่วม
ตามน้ำอีกที
นี่ครับ
กิจกรรมก็
หนึ่งปลื้มจิต
ตีใส่ทางฝั่งนี้เลยครับ
ช่วยกด subscribe หรือว่าเรียกว่าติดตามเลยนะคะก็
ต้นตำรับนะครับเจ้าของลูก
ช่วยกดด้วยนะ
ลักษณะอย่างนี้นะครับแล้ว
ถ้าใครอยากจะกด dislike ก็ไม่เป็นไรความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ
หัตถยาก็ทำได้ในบางโอกาส
ก็แล้วแต่เลยนะ
ยังไม่ให้แซงครับ 13-12 ครับ
คือเราอยากจะบอกว่าคนที่เราจะส่งพัสดุไปให้ที่มาคอมเมนต์ว่าเราที่เป็นรูปโปรไฟล์มินเนี่ยนอะ นะคะ คือก็แค่ส่งของผิดไปเท่านั้นเราก็จะมาด่าเราว่าเรื่องมากอะไรแบบนี้
เดี๋ยวดีอ้าว พาบอลได้นะครับน่าจะฟาวแล้วครับดูลักษณะแล้วนะครับ
มันก็ไม่ถูกนะ
เหมือนจะ
คือเราบอกว่าคนเราก็มีผิดพลาดกันใช่ไหม
ฟาว นี่เนี่ยครับพิมพ์ไปท้วง คือเราดูลักษณะธรรมชาติมันผิดจังหวะนะครับลูก
เขาก็ด่า มา เราก็ไม่เข้าใจนะคะคือ
ลักษณะเหมือนจะพาบอล
ตอนนี้เรายังไม่ได้ส่งของให้นะคือเพราะว่าเรายังไม่ว่างเดี๋ยววันจันทร์นะคะแม่เราว่าง
เหมือนจะพัดพาลงไปเลยครับ ผู้สินนี่เร็วมาก ได้แต้มนะครับทีมไทย
ดูอัชราพรครับก่อนหน้านี้เสิร์ฟ
เดี๋ยว เราจะให้แม่เราส่งให้นะ
เสีย
คือก็อย่ามาด่ากันนะคะคือ
วันนี้เสิร์ฟดี
ตีบอลเร็วครับทางด้านซูจี
ถ้าหมดความอดทนเมื่อไหร่นะคะ คุณได้ดังแน่นะ
ไม่ให้แซงครับ
เราอยากให้ทุกคนที่ดูคลิปเราเห็นใน
นำ1คะแนนครับ เล่นไหลหลังครับจังหวะนี้
แชทมากเลยค่ะในไลน์อ่ะ
เสิร์ฟครับซูจี
ก็แค่ส่งผิดก็ส่งใหม่ได้นี่
วิ่งออกสตาร์ททุกคนนะครับออกสตาร์ทแล้วเสิร์ฟหลอกตี
นะคะก็ไม่มีเรื่องอะไรจะพูดมาก
มีเสียงนกหวีดแล้วครับฟาวล์เกาหลีใต้ฟาวล์นะครับโดน
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็บ๊ายบายนะขอบคุณ
โดน
ตะข่าย
ทุกคนที่ดูและติดตามนะคะบ๊ายบาย
ตะข่ายครับ กติกาใหม่ที่ปรับไปเหมือน